โอ้หลายตัวแท้ไม่ได้ค่อยดิลูกค่อยๆเล็งเนี่ยตัวนี้ได้ไหมค่อชา้าลูกไ,ไม่ต้องรีบเล็งดีๆก่อนเราค่อยกด,ดเกียเลี้ยวไปข้างหน้าก็ได้ do going